สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเบิดสมองสุบอนเนาะจ้ะเนาะ ก่อนอื่นเนาะจ้ะเนาะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวลาวพากินนี่เด้อจ้ะเด้อเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆของสาวลาวพากินเนาะที่สำคัญเนาะจ้ะเนาะอย่าลืมกดบักกะลิงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะจ้ะเด้อ มื้อนี้แพรวาสิมานั่งเว้ามานั่งจ่มให้พี่น้องฟังเนาะจ้ะเนาะ ว่าเป็นหยังเพราะหยัง สาวลาวแพรวาคือได้เอา หลานมาเลี้ยงเนาะจ้ะเนาะ แพรวาออกมาตอบเนาะ ก็คือที่รู้ๆกันน่ะเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะว่า แพรวามีลูกบ่ไร่จ้ะมีอันบ่มีลูกเนาะจ้ะเนาะ บ่มีลูกแล้ว อันหวังฝากอันแล้วก็เลยแล้วเอาหลานมาเลี้ยงก็จะได้ขอหลานมาเลี้ยงเนาะนะพี่สาวมาเลี้ยงจ้ะ อัน ที่แน่ๆเนาะจ้ะเนาะ คือ อยากฝากฝีฝากไข่นำเพิ่นจ้ะ เอามาเลี้ยงก็หวังอาศัยเพิ่นนะจ้ะหวังอันหวังว่าเพื่อเจ็บเพื่อเป็นเนาะจ้ะเนาะ สิได้ฝากฝีฝากไข่นำเพิ่นจ้ะ แต่ว่าแพรวาก็สิไปเฮ็ดให้ถูกต้องตามกฎหมายให้เพิ่นนี่จ้ะสิไปเฮ็ดอยู่จ้ะ เดี๋ยวเอามานี่คือ อยากเอาเพิ่นมาเลี้ยงมาเอามาดูแล เอามาพอเพิ่นให้บัดเทื่อเพิ่นใหญ่แล้วเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นสิได้ดูแลแพรวาจ้ะตอนน้อยๆแพรวาก็สิเลี้ยงเพิ่นให้ดีเนาะจ้ะเนาะแล้วสิเฮ็ดให้ถูกต้องตามกฎหมายจ้ะเนาะตามพี่น้องแนะนำมานะจ้ะเนาะแล้วมี FC ถามว่า แพรวามีอัน เขามีพาสปอร์ตบ่ให้ไปเฮ็ด ให้มันถูกต้องเด้ออันนี้คือ FC ใหม่นะจ๊ะเนาะที่เพิ่นบ่ทันได้ติดตามแพรวามาแต่เริ่มต้นนะจ๊ะเนาะอันแพรวาก็สิบอกอีกรอบเด้อจ้ะเด้อ แพรวามีพาสปอร์ตและเข้าทะเบียนบ้านได้แล้วจ้า แล้วก็ มีบัตรประชาชนติดตามแฟนแล้วจ้า ก็ขอบคุณพี่น้องที่ว่ามาคอมเมนต์เนาะถามมาจ้ะเนาะ แล้วก็ น้องน้ำฝนนี่คือ สิเลี้ยงแล้วสิเอาเขาไว้เลยบ่ สิไปเฮ็ดเอกสารให้เขาบ่เนาะจ้ะเนาะ แพรวาสิไปเฮ็ดแล้วจ้ะคิดไว้แล้วทุกอย่างเนาะจ้ะเนาะคิดไว้แล้วสิไปเฮ็ด แล้วแต่เลี้ยงเขาใหญ่แล้วเนาะจ้ะเนาะแล้วเขาสิอยู่นำเราบ่เขาว่าจั่งซี้ล่ะ อันนี้ก็คือแล้วแต่เขาเลยจ้ะพี่น้องเด้อแล้วแต่เขาเพราะว่าเลี้ยงได้แต่โตเขาแต่ว่าในใจน่ะก็หวังเพิ่งหวังอาศัยเขานั่นแหละแต่ว่าก็ แล้วแต่เขาจ้ะ แล้วแต่เขาเลยว่าเขาสิอยู่นำเราได้นานส่ำใดเนาะจ้ะเนาะว่าแบบเขาอาจบางเทื่อเขาสิใหญ่แล้วเขาอยากกลับบ้านอันนี้แพรวาสิเว้าให้ฟังเด้อ ปีที่แล้วที่พ่อใหญ่มานะจ๊ะเนาะเว้าเรื่องของน้ำฝนเนาะ เว้าเรื่องฝนปีที่แล้วมานั่น เพิ่นไห้เด้พี่น้องไห้อยากกลับ ไห้อยากกลับบ้าน ปีที่แล้วน่ะคือเพิ่นอยู่ ป.2 เนาะจ้ะเนาะเพิ่นไห้อยากกลับบ้าน ไห้แบบว่าเก็บเสื้อผ้าเตรียมพร้อมอยากกลับบ้านนะจ๊ะเนาะแพรวาได้อธิบายเข้าใจนะจ๊ะเนาะอธิบายให้หลานเข้าใจนะจ๊ะเนาะว่า แล้ว หลาสิกลับไปอยู่ไปบ้าน แล้วผู้ใดสิอยู่นำแม่แพรวาออยเพิ่นเด้ แต่ก่อนเนี่ยไห้นำพ่อใหญ่เนาะจ้ะเนาะไห้นำพ่อใหญ่ได้สิอยู่นำไผ ก็อธิบายเพิ่นเข้าใจนะจ๊ะเนาะ แล้ว ที่มาปีนี้น่ะที่พ่อใหญ่เมื่อวันที่8นี่บ่ให้ดอกจ้ะพี่น้องบ่ให้แต่ว่าอันนี้เด้อแพรวาสิออกมาเว้าว่าจ้ะเนาะน้องน้ำฝนนี่ แพรวาให้เงินเพิ่นเด้อจ้ะพี่น้องให้เงินคือบ่แม่นว่าให้แต่เพิ่นเก็บแต่ของเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ คือ แฟนเนี่ย ชื่อสุนันท์เนาะจ้ะเนาะ คือทุกอาทิตย์เนี่ยจ้ะเพิ่นสิให้หลานจ้ะ แล้วแต่เพิ่นสิให้เนาะบางเทื่อเพิ่นก็ให้ อาทิตย์ละ200 300อาทิตย์ละ100คันแบบว่า คันว่าอันนี้เนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็สิให้100 200จังซี้จ้ะอาทิตย์ละเนาะจ้ะเนาะอันนี้คือให้เขาเก็บของเขาอย่างเดียวเนาะจ้ะเนาะ <coughs> แล้วที่นี่อัน แพรวานี่บ่ได้ให้จ้ะแพรวานี่คือให้เงินไปโรงเรียนอย่างเดียวคือแฟนเพิ่นสิให้จ้ะให้เพราะหยังน้ำฝนนี่สิเว้าให้ฟังนะจ้ะเด้อสิเว้าเรื่องน้องน้ำฝนเนาะว่าอะไรเฮ็ดเวียกเป็นบ่นะจ้ะเนาะ น้องน้ำฝนนี่ซอยเวียกไล่เด้อจ้ะเด้อเพิ่นรู้เรื่องแล้วจ้ะปีนี้เพิ่นซอยเวียกหลายๆอีหลีจ้ะซอยเวียกหยังแหน่ ซอยเวียกนี่คือไปเบิ่ง ไปกวาดห้องให้จ้ะกวาดห้องให้แล้วให้แล้วก็ไปกวาดให้แต่ว่าแพรวาสิถูตามเนาะจ้ะเนาะให้เพิ่นกวาดให้ไว้ซื่อกวาดขยะกวาดฝุ่นออกแพรวาสิเป็นคนถูตามเพิ่นเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็จะกวาดให้เนาะจ้ะเนาะสิถูตามทำความสะอาด แล้วเฮ็ดหยังได้อีก ถ้วยชามก็ล้างได้จ้ะพี่น้องแต่ว่าล้างได้แต่ว่าบ่สะอาดบ่สะอาดจ้ะแต่ว่าแพรวาก็ฝึกเพิ่นจ้ะฝึกเพิ่นล้าง แพรวาอยากเห็นอยากกับข้าวนี่เฮ็ดกินเองเป็นเด้จ้ะพี่น้องเฮ็ดไข่ต้มไข่ตุ๋นนี่ล่ะเฮ็ดเป็นเองแล้วเฮ็ดไข่ตูมไข่เติมเพิ่นเบิ่งใน YouTube ของเพิ่นเนาะจ้ะเนาะพัฒนาของเพิ่นจ้ะเพิ่นเบิ่งใน YouTube แล้วเพิ่นก็เฮ็ดกินเองเนาะจ้ะเนาะอันเว้า เกี่ยวกับน้องน้ำฝนเนาะจ้ะเนาะ แล้วที่นี่อัน น้องน้ำฝนนี่ พัฒนาการนี่เพิ่นดีขึ้นหลายแล้วเด้อจ้ะเด้อ เพิ่นดีขึ้นหลายแล้วเพิ่นดีขึ้นเว้าง่ายซะเป็นปกติล่ะจ้ะเป็นปกติแต่ว่า ความคิดเพิ่นน่ะก็สิยังสั่นอยู่นิดๆอยู่จ้ะคือว่าเวลาเอิ้นจังซี่น้ำฝนจังซี่เพิ่นก็สิเออเลอนั่นจ้ะเพราะหยังช่วงนี้น่ะเล่นโทรศัพท์หลาย เดี๋ยวอันพ่อใหญ่กลับมานี่ล่ะเพิ่นสิบ่ได้เล่นเพราะพ่อใหญ่สิมาเก็บให้เล่นเป็นเวลาคืออยู่กับแพรวานี่คือ แพรวาสิตามใจเพิ่นจักหน่อยหนึ่งอยู่จ้ะตามใจแบบว่า วันหยุดก็ให้เพิ่นเล่นเต็มที่นะจ้ะ แต่ว่าก็บ่ได้ว่าตามใจหลานจนแบบว่าบ่ให้บ่ลืมงานบ้านนะจ๊ะเนาะ งานบ้านนี่เพิ่นก็เฮ็ดซอยเด้อพี่น้องเด้องานบ้าน คือมื้อนี้เนี่ย บ่ได้แต่งเพิ่นเลยแพรวาซักผ้าอยู่4ถัง5ถังเนาะจ้ะเนาะซักเสื้อผ้านักเรียน เพิ่นขึ้นมากวาดบ้านถูบ้านมาให้เลยจ้ะ แปลนเติดเลยจ้ะขึ้นมาเลยว่าเป็นหยังคือนานแท้ อันหนูถูบ้านว่าซั่นว่า เพิ่นเฮ็ดบ้านเป็นเด้อเพิ่นเฮ็ดงานบ้านเป็นเด้อพี่น้องบ่ได้บังคับคือแบบว่าแพรวาสิสอนให้หลานเฮ็ด ให้ฝึกเฮ็ดบ่แม่นว่าเอาหลานมากลับไปเพราะเขาเว้าพื้นน่ะจ้ะเนาะว่าแม่น อันเด็กน้อยมาอยู่พี้ตั้งนานนะจ๊ะเนาะเป็นหยังคือเฮ็ดหยังก็บ่เป็นนะจ๊ะเนาะแบท่าแต่พ่อให้แม่เฮ็ดสู่กินอันนี้แพรวาเว้าให้เกี่ยวกับน้องน้ำฝนนะจ๊ะเนาะบ่ได้พาดพิงไปถึงผู้ใดเนาะจ๊ะเนาะ แล้ว น้องน้ำฝน สิ เรียนอยู่นี่สิเฮ็ดหยังต่อแหน่เนาะจ๊ะเนาะ อันนี้ตามที่ว่าน้องน้ำฝนมาเว้าให้ฟังเนาะจ๊ะเนาะอันนี้แพรวาได้เอามาเว้าให้พี่น้องฟังเนาะจ๊ะเนาะว่า ถ้าจบป.6 แล้ว ต้องใช้บัตรเด้ใช้บัตรสมัครเข้าคือที่ว่าแพรวาเคยเว้ามาเทื่อหนึ่งเนาะอันนี้คือ ครูเว้า บอกกับแพรวาเลยจ้ะอันนี้นะ อันนี้คือครู อาจารย์เพิ่นบอกกับแพรวาเองว่าอยากให้น้องเรียนสูงๆเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าถ้าจบม.3 เนาะจ้ะเนาะอันนี้คือแพรวาไปปรึกษาพี่ผู้ปกครองนำกันว่า อันถ้าสมมุติว่าอันนี้เนาะ เลยสมัครก่อนเลยได้บ่แล้วจั่งไปอันนี้ทีหลังได้เขาก็ว่าน่าสิได้เนาะจ้ะเนาะ สมัครเข้าเรียนแต่ว่าตอนนี้น่ะบ่ทันเว้าถึงเนาะเพราะว่าเราจะเรียนอยู่ป.3 อยู่เลยจ้ะเนาะ ถามว่าน้องฝนเรียนอยู่ป.ใดป.3 เด้อพี่น้องเด้อป.3 แล้วการเรียนเพิ่นว่าเพิ่นมาบอกเพิ่นว่าวิชาคณิตเพิ่นเตี่ยหรืออิหยังนี่ล่ะเพิ่นบอกออกมาเว้าให้แม่ฟังแม่ อัน มื้อนี้น่ะครูเพิ่นรวมให้หนูแล้วว่า ได้ 2.5 ว่างี้ว่าอัน วิชาคณิตอิหยังของเพิ่นนี่แหละ ว่าได้ 2.5 เด้อพี่น้องเด้อ สิเว้าให้ฟังเด้อน้ำฝนนี่เป็นคนแบบว่าแพรวาก็บ่ได้หวังว่าให้เพิ่นเรียนเก่งแค่ให้อ่านออกเขียนได้จ้ะ น้ำฝนนี่เป็นคนที่เรียนบ่เก่งเด้อพี่น้องเด้อ บอกง่ายซะภาษาไทยนี่เพิ่นก็สิบ่เก่งจ้ะ บ่เก่งภาษาไทยแต่ว่า เว้าเรื่องเขียนวิชาไหนที่งามที่สุดเพิ่นเขียนภาษาอังกฤษงามอีหลีตัวหนังสืออย่างงามเลยจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อใดสิเอามาให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อสิมาเอามาเล่าแล้วมาให้เบิ่งจ้ะตัวหนังสือภาษาอังกฤษนี่เขียนงามจ้ะ อัน วิชาอิหยังบ่เพิ่นสิได้ดีมาตลอดจ้ะแต่ว่าวิชาอันเพิ่นมาบอกให้ฟังมื้อนี้ล่ะแม่ ครูรวมวิชาอันนั้นคณิตให้หนูได้เด้ซั่นว่าคณิตหรือหยังนี่ล่ะ อันรวมให้แล้วหนูได้ 2.5 เพิ่นว่าเออบ่เป็นหยังดอกบ่อันแพรวาได้บอกว่าบ่เป็นหยังลูก ขอให้ตั้งแต่อ่านออกเขียนได้ แม่ก็บ่ว่าจังซี่ล่ะ น้ำฝนนี่เพิ่นสิเรียนมาตลอดเนาะจ้ะเนาะอันนี้เด้อ มีอยู่12คนเนาะจ้ะเนาะ12คนเพิ่นสิได้ที่12น้ำฝนนี่จ้ะ ที่นี่เนาะจ้ะเนาะมาบางเทอม คือตอนนั้นน่ะแพรวาก็สิปล่อยให้เฮ็ดเนาะจ้ะเนาะบัดนี้แพรวาติวเข้มเลยจ้ะ คือ ถ้าอันไหนวิชาใดที่ว่าแพรวาบ่เข้าใจหรือว่าเฮ็ดบ่ได้แพรวาก็สิพาไปหาพี่เอิญเพิ่น พาพี่เอิญสอนเนาะจ้ะเนาะ ครูบ่เชื่อเนาะจ้ะบ่น่าเชื่อว่าน้ำฝนสิได้ที่10เนาะจ้ะเนาะบางปิดบางเปิดเทอมนะจ้ะเปิดบางเทอมแล้วปิดเทอมน้อยนี่ล่ะจ้ะแล้วก็มาเปิดเทอมใหญ่จนนี่ล่ะ ครูนั่นงงเลยจ้ะครูงงเลยว่าเป็นหยัง น้ำฝนจากที่ได้ที่12เนาะจ้ะมาได้ที่10เนาะจ้ะเนาะมาได้ที่10จากคนที่ได้ที่10ที่11ไปอยู่ที่12ก็ที่11เนาะจ้ะเนาะ ครูน่ะเงิดเลยจ้ะเงิดว่าน้องน้ำฝนเนี่ยเป็นจังไดเขาครูแบบว่าน้องฝนสิจองนั่นจ้ะเนาะสิจอง12ไว้อย่างเดียวเลยจ้ะคืออันบ่ให้ผู้ใด12นี่อัน เพิ่นสิเอาไว้เองผู้เดียวจ้ะเพราะว่ามี12คนเพิ่นสิเอาไว้เองผู้เดียวเพิ่นเนาะจ้ะเนาะอันแพรวาสิออกมาเล่าเนาะจ้ะมาเล่าให้ฟังนี่จ้ะว่าเรื่องน้องน้ำฝนเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเรียนเก่งบ่น้องน้ำฝนเรียนบ่เก่งเด้อพี่น้องเด้อ เรียนได้12ได้ที่12ตลอดมาบัดนี้บางนี่ล่ะบางเทอมนี่ล่ะ ปิดเทอมน้อยแล้วมาเปิดเทอมใหญ่นี่จ้ะเพิ่น ได้ที่10แล้วจ้ะเนาะเดี๋ยวเพิ่นมาบอกให้ฟังตอนนี้ล่ะนี่ว่า อันอย่างหน่อยหนูได้ที่10ก็ยังดีเนาะไม่ว่าบ่เป็นหยังเนาะจ้ะเนาะ ได้ที่ใดอันแพรวาก็บ่ ได้ซีเรียสจ้ะเพราะว่า ขอให้แต่หลานได้อ่านออกเขียนได้เลยมาเรียนอยู่ฝั่งนี้แพรวาก็ดีใจแล้วจ้ะเนาะ แต่ว่าก็ถือว่าบุญคุณ ของอันพี่น้องเนาะจ้ะเนาะ ที่แบบว่าบ่รังเกียจเนาะจ้ะเนาะบ่ได้เคยเหยียดหยามเนาะจ้ะเนาะบ่เคยรังเกียจบ่เคยแบบว่า ลาวจังซั่นลาวจังซี่เนาะจ้ะที่แพรวาย้ายมาอยู่บ้านเลขที่16เนาะจ้ะเนาะบ่เคยได้เว้าเนาะจ้ะเนาะบ่เคยได้เว้าบ่เคยได้ยินคำนี้เนาะจ้ะเนาะ มีแต่ว่าเพิ่นถามเอิ้นบอกไงถ้าแพรวามาอยู่นี่มีแต่คนดีใจมีแต่คนแบบชื่นชมดีใจเนาะจ้ะดีใจว่าอันโอ้ยเพิ่นอันเป็นคนลาวมาอยู่นี่เนาะเพิ่นก็บ่ได้ยิงบ่ได้จ้องหองเนาะจ้ะเนาะแพรวาสิบอกตรงๆตรงนี้เลยจ้ะบ่ได้ว่ามาอวยเจ้าของบ่ได้ว่ามาอวยหลาน มีแต่คนจะบอกว่าน้ำฝนเนี่ยอันนี้ครูเลยจะได้ยินจากครูเลยครูเว้าให้ฟังเนาะว่า น้องน้ำฝนเนี่ยนิสัยดีนิสัยดีตรงไหนตรงที่ว่าเพิ่นไปโรงเรียนเพิ่นสิครูนั่นบ่ว่าขี่รถหรือย่างจังไดสวัสดีค่ะคุณครูขาสวัสดีค่ะไปตลอดแนวเลยจ้ะพี่น้องเพิ่นได้ว่าน้องน้ำฝนนี่เขาเป็นเด็กฉลาดนะซั่นว่า แต่ว่าเขาถึงเขาจะเรียนไม่เก่งแต่เขาเป็นเด็กฉลาดเป็นฉลาดไปทางนึงเนาะจ้ะเนาะก็สร้างบ่เป็นหยังจ้ะแพรวาก็บ่ได้ว่าหยังเนาะจ้ะขอให้หลานได้เรียนได้อยู่ได้อ่านออกเขียนได้เนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าบัดนี้แพรวาไปอ่านในคอมเมนต์ว่าแล้วกลับไปแล้ว ทางฝั่งนั้นสิมองน้องว่าจังไดจ้ะเนาะ บ่เป็นหยังค่ะ บ่เป็นหยังข้ามไปฝั่งลาวน้องถึงน้องสิไปอยู่ข้ามแบบว่าบ่น้องบ่อยู่ฝั่งละฝั่งไทยแล้วไปอยู่ฝั่งลาว ก็บ่มีไผอันดูถูกดูแคลนน้องเนาะจ้ะเนาะบ่เคยได้อันนี้จ้ะ ความหมายว่าถ้าน้องสิไปอ่านออกเขียนได้บ่ คือน้องน้ำฝนนี่พัฒนาการเพิ่นดีแล้วจ้ะ มันต้องไล่นะจ๊ะเนาะ พ่อใหญ่สิหาสมุดลาวมาให้เรียนนำอยู่จ้ะ ปีหน้านี่เด้อจ้ะ แพรวาสิให้เบิ่งนะจ๊ะเนาะ แพรวาสิเป็นคนสอนภาษาลาวให้หลานไปเลยจ้ะ เดี๋ยวสิสอนเป็น เพราะว่าพ่อใหญ่น่ะ คือพ่อแพรวาเนี่ย เพิ่นสิซื้อสมุดมาให้อยู่จ้ะ สมุดเรียนนะจ๊ะ สมุดเรียนอยู่ฝั่งลาว แพรวาก็สิสอนหลานไปนำนะจ๊ะเนาะ ปัญหาของน้องน้ำฝนอยู่ตอนนี้เนาะจ้ะเนาะ คือน้องน้ำฝนนี่ท่องสูตรคูณบ่ทันได้อยู่จ้ะพี่น้อง ท่องสูตรคูณบ่ทันได้อยู่ ป.3 ท่องสูตรคูณได้ก็ได้ แต่แม่ฮอดถึงแม่ 4 ที่เหลือก็บ่ได้จ้ะ อันบอกง่ายซะ แพรวาเคยบังคับเขาเนาะจ้ะเนาะ ตั้งแต่อนุบาลนี่บ่ไล่ก็ต้องไล่จังซี้นะ แต่ตอนนี้น่ะ คือแบบว่าแพรวาเข้าใจเขาเนาะจ้ะเนาะ เข้าใจเขาว่าถึงสิบ่ไล่ เข้าใจเขาบ่บังคับจ้ะ บ่บังคับ คือแบบว่าแพรวาก็ฝึกคือแต่กี้นี่ หัดเขียนกอไก่ ฮอนกฮูกนี่จ้ะ ฝึกแต่ละมื้อนี่ กอไก่ก็กอไก่อยู่เป็นอาทิตย์จ้ะ ขอไข่ก็คือขอไข่เป็นอาทิตย์จ้ะ แพรวาสิเฮ็ดจั่งซั้น บ่ได้แม่นกอไก่ กอไก่ ขอไข่ในลาว มันเป็นฮอนฮูกตาโตจั่งซี้เนาะ บ่ได้แม่นว่าบัดนี้สอนเพิ่นจั่งซี้ บ่แม่นเด้จ้ะ คือกอไก่นี่แพรวาก็สอนกอไก่จนว่าอาทิตย์หนึ่งเลยเขียนกอไก่ คืออาทิตย์หน้าก็ขอไข่ ก็ขอไข่เป็นอาทิตย์จ้ะ ขอขวดจั่งซี้ แพรวาก็สิขอขวดไปจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะ ไปเป็นอาทิตย์จั่งซี้ บ่ได้ แพรวาเคยสอนเพิ่นกอไก่ฮอนกฮูกจ้ะ ไปบ่ได้ หัวไปบ่ได้เลยจ้ะ หัดเขียนหัวไปบ่ได้เลยจ้ะเนาะ แล้วก็ฝากพี่น้องให้จ้ะเด้อจ้ะเด้อ น้องน้ำฝนเพิ่นมีช่องของเพิ่นนี่แหละจ้ะเด้อ แล้วมื้อใดว่างแพรวาสิเอาเพิ่นมาไลฟ์สด แล้วมาฝากช่องให้เพิ่นเด้อจ้ะเนาะ คืออันน้องตูนมาหาเฮ็ดช่องให้หลานน่ะจ้ะ เฮ็ดช่องให้หลานแล้ว เปิดช่องให้หลานแล้วนะจ๊ะเนาะ ไอ้น้ำฝนไลฟ์สไตล์หรือจั่งใดเนี่ย เดี๋ยวแพรวาสิมาให้เบิ่ง มาอีกเทื่อหนึ่งนะจ๊ะเนาะ ออกมาไลฟ์สดให้น้ำฝนนะจ๊ะเนาะ อันคลิปนี้ถ้าแพรวาเว้าวกไปวนมาก็ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆนะจ๊ะเด้อ ฝากพี่น้อง คลิปนี้ขอจบไปเพียงส่ำนี้นะจ๊ะเนาะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวลาวพากินแพรวาเลยเด้อจ้ะเด้อ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของสาวลาวแพรวาพากินนะจ๊ะเนาะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย